ใส่ปูอัดลงไป สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้ Papapha จะมาสอนทำหมูกระทะ <laughs> ก็กระทะของหมูกระทะนั่นเองนะคะ เป็นเซตเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มปั้นผักกับพวกเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ กุ้ง เนื้อหมูอะไรประมาณนี้นะคะ เริ่มปั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆของเราก็พร้อมแล้วนะคะ มีผักนะแครอทหรือว่าจะเป็นเส้นมาม่านะคะ อันนี้เป็นเนื้อหมูค่ะ นี่เนื้อวัว ผักบุ้ง กุ้ง ปูอัด ปลาหมึก หรือว่าจะเป็นพวกเนื้อแดงอะไรอย่างนี้นะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ ถ้ายังไงเราก็นำไปอบเหมือนเดิมค่ะ เราจะปั้นเตากันค่ะ จะใช้สีนี้ปนกับสีน้ำตาลนี้ สีที่เราต้องการแล้วเราก็มาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ นี่นะคะเราได้เตามาแล้วค่ะ สภาพเป็นอย่างนี้นะ อันนี้มันก็จะดูเป็นอ่อนแรงนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นดินอบนะคะ เราเอาไปอบมันจะแข็งแรงมากค่ะ ตัวนี้นะได้แล้ว ต่อไปเรามาทำ กระทะหมูกระทะกันเลยค่ะ ใช้สีขาวนะคะ พอเราไปอบแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทาสีเงินค่ะ เป็นสี silver เงินเงินอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเราอยากได้กระทะแบบนั้นนะคะ หูสีดำค่ะ ลงมือทำเลย โอ้ยได้แล้วน่ารักมากเลยดูสิโอ้โอคู่กันนะคะเราก็นำไปอบค่ะเท่าเดิมเลย นี่ค่ะขณะเรารอเนาะเราก็จะมาทำน้ำซุปรอกันเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะอบเสร็จแล้วแต่ว่ายังร้อนอยู่เดี๋ยว Papapha จะลงสีตอนนี้เลยจะได้แห้งทันกันเนาะลงตอนร้อนๆนี่ก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมารับประทานกันเลย ใส่ไฟเข้าไปก่อน <laughs> มโนว่าใส่ไฟนะคะตั้งได้พอดีเลยนะคะนี่ ตั้ง เขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเห็นปะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนเราทำเครื่องปั้นดินเผาเองเราก็จะนำสไลม์ที่เป็นน้ำซุปนะคะใส่ลงไปเลย นี่ ก็จะใส่มันหมูลงไปก่อนค่ะ กุ้ง1ตัวนะคะใส่ปูอัดลงไป 2-3 ชิ้นตรงนี้ ก็ใส่กุ้งลงไปอีกตัวหนึ่งใส่แครอทแครอทแครอท แครอท ใส่ผักบุ้งลงไป 2-3 ชิ้น ใส่มาม่าลงไป ปลาหมึกลงไปปลาหมึกปลาหมึก หมึกหมึกหมึกผักกาดขาวลงไป ถึงการปิ้งกันบ้างแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไป ใส่เนื้อ มันหมูลงไปค่ะ ใส่เนื้อจริงๆลงไปค่ะโหน่ากินมากเลย ใส่เนื้อแดงลงไป ว้าวเสร็จแล้วหมูกระทะนะคะพร้อมน้ำซุปค่ะ เรามาลองชิมกันเลยว่าจะอร่อยอร่อยขนาดไหน เริ่มจากตัวนี้นะคะ จิ้ม พันกันค่ะกับชีสนี่มีชีสด้วยนะ ยืดหมูกระทะชีสยืดค่ะ สุดยอดเลย สุโครยสุดๆเลยค่ะอ้าม อ่ะกินตัวกุ้งบ้างอ้าม เป็นยังไงบ้างคะน้องๆชอบไหมคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วอยากให้ Papapha ทำอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเอาที่เป็นคู่ๆกันนะอย่างเช่นมะม่วงน้ำพริกปลาหวานอะไรประมาณนี้นะคะคอมเมนต์กันเยอะๆเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。